หวัดดีเด้อจ้า พามาเบิ่งลีซออาบน้ำนะจ้า อาบน้ำม่วนคักบ่อยากขึ้นแล้วบาดนี้ เบิ่งลีซอนำน้ำเด้อจ้าเบิ่งแหน่พุ่น ม่วนคักลีซอเฮาอาบน้ำ ตีลังกาหน้าลังกาหลังเบ้ยม่วนคักอีหลี งาขาวจวกเลย บริเวณที่ ลีซออาบน้ำนะจ้ะมันจะมี ทางลงมา เขาเช็ดลงมา อ่า ปล่อยดุนดุน โอ้ย อาบคัก อาบม่วนคัก
อยากตับเลยสอง
ของ เออ <laughs> เลยได้เล่นน้ำ
เลยเศร้า จะปล่อยไปแน่ดุดุกูง่ายเป้า ไอ้จะปล่อยแน่ดุดุกูง่ายจ้าจุ๊บปล่อย บอยรักสัตว์แล้วเนี่ยเป้า เนื้ออาจจะดอกก็ได้จุ๊บ
เออ ตีลังกาน้ำน้ำเนาะ ม่วนคัก นำเสนอน้ำมูลบ้าน ซวยบ้านตะกลางนี่ล่ะค่ะเขาเอิ้นน้ำมูลน้ำชี
มาพอแล้วลุกขึ้น
สิพาลีซอมาอาบนี่ บรรยากาศน้ำน้ำมูลน้ำชีเขาเจ้า
เอออังกฤษอะไรอะไรอะไรวันที่หนึ่งเลยฮะเฮ้ย ไปแล้ว เฮ้ยเราเราเราวันที่หนึ่งเลยฮะ ตักบนสูง ตักเบาเลยตักเลย ตักเลย เฮ้ยเบา อันนี้ตักโทนตักเลยตักดูเบาสูงเบาเลย ตักมาปั๊บเจอพื้นใหม่ก็เฮ้ย อันนี้ปล่องได้ยังไง
ขึ้นจากน้ำแล้วเด้อจ้า
บาทบาทบาท ไกลเกล็ดกู้ของเขา
ย่างขึ้นจากน้ำ
สามโมงโทษว่าที่อำเภอไม่ไปตู้ยกเลยตรงนี้
นายมาจะเพิ่มยกเลยไหม วันวันเพิ่มอะไร
วันวันเด้อ
วันวันวัน
มายิงนาเลย
เออเออ โอ้ยโอ้ย
หวัดดีหน่อยเร
เอาบนสูงบ็นบนสูง
ว
บนมาได้สวย บนสูงสวยแล้ว รับเพียงบน เฮ้ย บนสูงไปสวยหน่อย เฮ้ย เฮ้ย ว่าเดินมาอยู่เลยไหมก้อยก็ก็มาทุ่งมันมาทุ่งไปเลยแล้ว ป้าไอ้ตามมาเลย อยากนับนึงเลยไหมนะป้านะ
อืม
นึกเดินนั่งยาซอ เอาบุญเกลซอ มักครับ
เตือนห้านาทีถ่ายเตือนห้านาทีกันเตอะ เบิดโอยหมออะไรจ้าเด้เนาะ
เดินอยู่ในอย่างเดียวเลยพระเจ้าพระเจ้าน่าที่ตาดีแล้วตา ตาเกี้ยเกี้ยแล้ว
ถ่ายน้องไกลๆบ่ให้พี่น้องเบิ่งความหล่อของน้องเริ่มใหญ่แล้วเด้อค่ะ
บนอาปามาดิบนสูง บน
อ่ะ
สูงเลยบนสูง สูงไหมเออสูงสูงเออ
เบิ่งความหล่อของน้อง
ไปเลยสูงบนสูงสวยเลยเสือ เสือ
ถ่ายลีซอมาให้เบิ่งยามบ่ายๆนี่ล่ะจ้า
โอ้ โอ้
พามาเบิ่งน้องลีซอ โอ้
ดาวไว้โซ่ในลอยคือโซ่ เออที่ในลอยคือ แต่ต่อจ้าใจในเป้าลอยคือไว้ อาที่ละเนี่ย
นี่เจ้านี่
ซอยลอยคือไว้ซอยไว้พูดไว้ซอยไว้เลย
เฮ้ย ได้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 ไม่เสีย
อ่ะ
มาขายได้ทั้งหมด
เออได้ไอ้
โอ้ย
เออได้ฮะ
มีเดือคนกระปุก
เรียบร้อยจ้าแล้วอะไรเนี่ย
มาประชาสุมนาวเดินอยู่อย่างเดียวเลยเต้า
ไอ้ไงห้าสองเจ้า
เป๊ะเลยเขา เอาเลยเออ
เออจ้าแล้วสิโค
กี่เดือคนหนึ่งกระปุกไอ้รถมอไซค์เราไหม
ตัวขนมมาเตี้ยวไอ้
ไอ้หมดมอไซค์เราไหม
ไอ้ยี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันงานบุญมันก็ทิ้งทิ้งได้เลยก็ ที่เสียนาน แล้วได้อารมณ์ไหม กูนี่
ดูanak nang saya tu tos tu cek dah tu. ตาเท่า อ๋อเตี้ย
เว้ยเว้ยไล่ตายแล้วนะ มามา
อ่าฮะไอ้ปืนชอบเนี่ย
นี่เว้ยไปคนฟองไอ้จ้ามามา
ไอ้ขนมอะไรจานน่ะก็แล้ว
นุ่มไอ้จ้า
ตอนนี้
ไปมาลงได้เลยเพื่อนเออ ไม่ได้
เบิ่งงาน้องเด้อจ้าใหญ่เริ่มใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
เออเตี้ยน้องอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จูได้ว่าเตี้ย
มันน่าว่าอะไร ที่สิ่งต่อทอเรามาอยู่ด้านนี้ที่ทำอะไรต้นใหม่
อ่าฮู้ อืม
เก็บขนมกิน จังแม่นเนาะ
ปวดละในเลยละ
เออแม่ส่งเรื่องกลับนี่แหละสี่สิบตัวเดียวแม่แม่แม่ปุ๊บปุ๊บอ่ะ ช่วยช่วยพ่อหน่อยช่วย อ่าทับเละคนหนึ่ง ครับผมพ่ออ่ะเนี่ยสี่สิบก็มาตั้มเล่ง ตัวรอเร็ว เออไปไหนกันมาไอ้เสียน เออ คุณอุ้มเนี่ยกันมาไอ้เสียอยู่ตึงลึง
เบิ่งเพิ่นอ้วนเด้อจ้า เบิ่งลีซอความใหญ่ของลีซอ
แต่บนที่บนบนเพลงที่บนมั่งที่บนก็
อยู่น้ำทง
ก็จะลึง ตั้งโลกแต่ใกล้ดีเจ เออเพื่อจะทำเพื่อเชื่อได้นะ บุลงแกละวันว่ามองเรียนที่รักกูให้น่ะเพื่อเรียนที่ตรงนี้ว่ามันลิกลองว่างอ่ะ อย่าสอนเรื่องอะไรเลยมักเด้อ
โอ้ดุ้ง
Dia nak pergi ludah dia. Ludah ni pak, dia tahu mah. Dah mula.
เบิ่งความใหญ่ของน้องเด้อจ้า
Ah, tek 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 này.
พี่น้อง เอฟ ซี เฮา
Dia butuh mah yang tablet.
Wah, phải cùng.
เออ
รอครับพูด แม่แก้วแล้วดูดูดู ผมผมตราได้ใช่บุญเลยฮะถึงจะเป็นนี้
หายาก แค่นี้แล้ว
ที่จะต้องมา
เออทำ
ไปหูดไหมไหม
เออแป๊ก
นี่เป้าไอ้หูดเนี่ยไหม
มาฟ้าเอ๋มาที่
ไอ้หูดเนี่ยไหมไอ้หูดจุนี่ไหม
มามามา
มาเขาโฮมเร็ว
ได้ได้ได้แล้ว
ไป
อย่างมาเขาโฮม
มา
ได้กับแพทย์กูที่ประเทศ
เดี๋ยวในเฮ้ยสั่ง น้องมาเขาโฮมเลยด้วยจ้า มื้อนี้ก็นำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้ามื้อหน้าจังมาใหม่ อ้าวหวัดดีหน่อยเร็ว
มา เออเออ
มากินขยะ โอเคค่ะ
เออบดลุงมาที่สวย สวย บด ลุงสวยเลยสวย บดสวย สวยเลย เนี่ย
โอเคค่ะหวัดดีนำเสนอแค่นี้เด้อจ้า
วันนี้สวยเลย สวยเลย